สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูอุปกรณ์ช่างนะผม อุปกรณ์ช่างที่ว่านั้นก็คือ เอ่อชุดดอกเจาะลูกบิดนะผมเป็นโฮลซอว์นะผม พร้อมกับจิ๊กนะผมในการเจาะนะผม ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะผม ดอกโฮโซก็มีขนาดอยู่ ห้าสิบสี่มิลลิเมตรนะผม ส่วนตัวนี้ก็มีขนาดอยู่ประมาณ หนึ่งนิ้วผมหรือ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตรนะผม พร้อมกับ ดอกไขควงครับผมจับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทครบชุดนะผม พร้อมกับจิ๊กนะผม สำหรับจิ๊ก ตัวนี้นะผมก็น่าจะเป็นจิ๊กมาตรฐานนะผม ของลูกบิดทั่วไปนะผม ซึ่งปกติแล้วผมเองเวลาผมใช้งานนะผม ผมจะใช้ดอกประมาณ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ นะผม มิลลิเมตรก็ก็คือตัวนี้แหละครับผม ห้าสิบสี่ บางทีก็ ห้าสิบสอง นะผม ในการเจาะลูกบิดนะผม ถ้าเผื่อไม่มีจิ๊กนะผม แล้วก็ระยะห่างจากขอบประตูถึงศูนย์กลางนี้ก็ประมาณ หก เซนติเมตรครับผม ซึ่งจิ๊กตัวนี้ก็อยู่ราวๆ หกจุดสาม เซน นะครับผม ประมาณนั้นนะผม หกจุดสาม เซนนะผม เซนติเมตร ก็ใกล้เคียงกับที่ผมทำนะผม แต่ความกว้างของประตูนี้ตัวนี้เขาให้มากว้างถึง สี่จุดสาม เซนนะผม แต่ว่าประตูเราจริงๆแล้ว บางทีมันอาจจะไม่ถึงนะผม บางทีก็แค่ สาม เซนกว่าหรือ สี่ เซนนะผม แต่ก็ เวลาเราจะใช้งานนะผม เราก็อาจจะต้องได้แบ่งประตูของเรานะผม ให้มันได้ครึ่งหนึ่งนะผม แล้วค่อยยิงสกรูใส่นะผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าผมว่า สำหรับวันนี้นอกจากจะเป็นการรีวิวจิ๊กแล้วนะผม ผมเองก็จะได้ทำการทดสอบ สว่าน Dewalt นะผมทั้งสองรุ่นนะผม ซึ่งตัวนี้ผมเพิ่งได้ซื้อมาใหม่ครับผม แต่ก่อนหน้านั้นผมก็ใช้ ตัวนี้ผม dcd776 ตัวนี้ผมใช้งานมาตลอดนะผมในการเจาะ ลูกบิดรับจ้างชาวบ้านนะผม และผมก็เคยใช้จนมอเตอร์ไหม้ไปแล้วนะผม แต่ผมได้เปลี่ยนมาใหม่แล้วผม ซื้อมอเตอร์ใหม่มาเปลี่ยนนะผม ผมคิดว่าผมอยากได้เครื่องที่แรงกว่า ผมก็เลยซื้อ dcd999 ครับผมมา เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเปรียบเทียบกันเลยนะครับผมในการเจาะลูกบิดนะผม ประตูนะผม สมมติว่าตัวนี้เป็นประตูนะผมบานประตูเราก็ทำการ แบ่งครึ่งของประตูเสร็จแล้วก็ ติดตั้งจิ๊กครับผม ต่อไปเราก็จะเริ่มทำการเจาะนะผม โดยผมจะใช้ แบต ห้า แอมป์นะผม นะผมในการเจาะนะผม ไม้ค่อนข้างแข็งนะผม เป็นไม้จริงนะผม แล้วก็เมื่อกี้ผมใช้ speed สองครับผม แต่ตอนนี้ผมจะใช้ speed หนึ่งนะผม ตอนนี้ก็ได้น่าจะครึ่งทางแล้วผม ต้องพลิกนะผม อีกด้านนะผม กลับอีกด้านอีกทีนึงครับผม เพราะว่า เพื่อ จะได้ให้ตรงกัน ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะผม เพราะว่าไม้ค่อนข้างแข็ง แล้วก็ดอกโฮโซเองก็ไม่ถึงกับคมมากครับผม และก็อย่างหนึ่งก็ถ้าเผื่อเราฝืนเกินไปเดี๋ยวมอเตอร์ไหม้ครับผม ทะลุแล้วครับผม ใช้เวลาพอสมควรครับผม ดูรูที่เจาะสวยงามดีนะครับผม ไม่เหลือด้านข้างครับผม ต่อไปก็เป็นการเจาะรูเดือยนะผม ตัวเล็กครับผม ก็โอเคนะครับผม สวยงามดีครับผม กึ่งกลางดีนะครับผม ลำดับต่อไปก็จะเจาะนะครับผม อีกรูหนึ่งโดยใช้สว่าน Dewalt รุ่น dcd เก้าเก้าเก้า นะครับผม ว่ามันจะแรงเร็วกว่า dcd เจ็ดเจ็ดหก ตัวเมื่อกี้หรือเปล่านะครับผม ใช้สปีดเบอร์หนึ่งครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ ห้า แอมป์นะครับผม ไฟเต็มนะครับผม สว่านแรงครับผม แต่ว่า ขี้เลื่อยขี้ไม้มันติดที่เขี้ยวฟันนะผม ต่อไปก็รูเล็กนะผม สรุปนะครับผมสำหรับ จิ๊ก เจาะลูกบิดตัวนี้ครับผม ก็ถือว่า มี ข้อดีอยู่พอสมควรนะผม วัสดุอะไรก็เองก็ก็ดู เป็นพลาสติกค่อนข้างหนาใช้ได้อยู่ครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผมถึงอาจจะดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่ก็ ก็ถือว่าโอเคครับผมในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผม เรามีจิ๊กนี้เราไม่กังวลนะผมว่าเราจะเจาะเอียงหรือเปล่านะผมเพราะว่ารูตัวนี้จะบังคับให้เราเจาะได้ตรงครับผม แล้วเราต้องพลิกมาเจาะด้านนี้มันก็จะตรงกันนะผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะผม ถ้าเราแบ่งครึ่งได้ดีนะผม แน่นอนว่ารูตรงนี้ก็จะครึ่งกลางพอดีแล้วผมก็ถือว่าเป็นข้อดีครับผม ก่อนหน้านั้นผมเคยใช้แบบ freehand ไม่มีจิ๊กอะไรนะครับผมมันก็อาจจะเอียงอะไรบ้างครับผม แต่ลักษณะของจิ๊กตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม ต่อมามาดูที่ตัวสว่านนะผม หลังจากที่ ทำการเจาะนะผม ข้อเสียของดอกสว่านตัวนี้ที่แถมมากับจิ๊กนะผมว่าไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะผมก็พอใช้ได้ครับแต่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ขี้เลื่อยชอบติดฟันมากนะผมติดฟันเลื่อยครับผม เจาะ แต่ตัวนี้ผมก็ถือว่าอาจจะเกินกำลังสำหรับไม้เนื้อแข็งมาก แต่ก็เจาะได้ครับผมแต่ต้องค่อยพักค่อยหยุดนะผม กว่าจะทะลุ ส่วนตัวนี้ไม่มีปัญหาผมเจาะได้เลยครับผมที่หยุดก็เพราะว่าขี้เลื่อยติดเฉยๆครับผมถ้าไม่มีขี้เลื่อยติด ตัวนี้ไม่ต้องหยุดก็ได้ครับผม ถือว่าโอเคเลยครับผมก็เหมาะแล้วที่ซื้อมาเจาะลูกบิดครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการ รีวิวจิ๊กพร้อมกับทดสอบสว่านทั้งสองตัวไว้เพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ